สวัสดีค่ะพบกับ เล่ห์ร้ายกลรักกามเทพตอนที่ 9 เพราะรักจึงหึงหวง พัชรานั่งมองเครื่องมือสื่อสารรุ่นจิ๋วที่ดังขึ้นเรื่อยๆก้มมองครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความสับสน มือบางเอื้อมมือไปหยิบมือถือรุ่นจิ๋วด้วยมืออันสั่นเทา มองเบอร์โทรเข้ามาด้วยหัวใจที่ปวดร้าว เธอจะทำอย่างไรกับหัวใจดวงนี้ดี ยิ่งเธอพยายามที่จะลืมแต่มันกลับยิ่งจำ หลายปีแล้วสินะที่เธอพยายามที่จะลืมเจ้าของเบอร์นี้แต่ทำไมกันเธอถึงลืมไม่ได้สักที เสียงเพลงจากมือถือรุ่นจิ๋วก็ยังดังอยู่แบบนั้น มือบางก้มลงมองหน้าจออีกครั้งก่อนจะตัดสินใจกดรับ ว่าไงคะพี่คิว พี่คิดถึงหวานน่ะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกนิ่งเงียบเมื่อเห็นว่ารุ่นน้องสาวยังคงเงียบไม่ตอบอะไรหรือพูดอะไรกับเขา พัชรากำมือถือเอาไว้แน่นเพียงแค่ได้ยินคำว่าคิดถึง หัวใจเธอก็หวั่นไหวถึงเพียงนี้เลยหรือ พยายามตั้งสตินึกถึงคำพูดที่เธอจะต้องพูดอีกครั้งหลังจากที่นั่งอึ้งไปเมื่อครู่นี้ พี่คิวมีธุระอะไรกับหวานหรือเปล่าคะ พี่อยากเจอหวานน่ะคืนนี้หวานว่างไหม คืนนี้หวานมีนัดแล้วค่ะ พี่คิวคะแค่นี้ก่อนได้ไหมพอดีมีสายเข้านะคะ อดิศรพูดไม่ออกเมื่อเจอคำพูดตัดรอนแบบนี้พยายามจะไม่คิดมากเพราะอย่างน้อยรุ่นน้องสาวก็ยังรับสายเขา ก็ได้ครับพี่คิดถึงหวานนะ พี่คิว พัชราตัดสายทันทีด้วยหัวใจที่สับสน เขาจะเอายังไงกับเธอกันแน่ทำไมยังไม่ยอมหยุดวุ่นวายกับเธอเสียที เวคินถึงกับหงุดหงิดเมื่อคิดว่าสาวน้อยของเขากำลังจะไปซื้อแหวนแต่งงานถ้าเขาจำไม่ผิดเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนหญิงสาวยังบอกว่าไม่มีแฟนนี่นาแล้วนี่อะไรอยู่ๆมาบอกว่าจะไปซื้อแหวนแต่งงานแบบนี้เขายอมไม่ได้ ยายเด็กบ้าเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ชายหนุ่มบ่นเสียงเครียดด้วยความโกรธและหึงโดยไม่รู้ตัว หมุนตัวกลับเดินตรงเข้าไปในห้องเพื่อถามน้องสะใภ้ให้รู้เรื่อง เวคินสาวเท้ารีบเดินตรงไปยังห้องตัวเองเพื่อที่จะถามน้องสะใภ้อีกครั้งว่าแม่สาวน้อยตัวเล็กของเขาไปเลือกแหวนแต่งงานที่ห้างไหน ยังไม่ทันที่เขาจะได้เปิดประตูเลยด้วยซ้ำประตูหน้าห้องก็เปิดออกมาเสียก่อนพร้อมกับเสียงโวยวายของน้องชายดังออกมาเช่นกัน ผมไปด้วยถ้าคุณไม่ให้ผมไปก็ไม่ต้องมีใครไปกัน ฉันไปหาเพื่อนฉันนะคุณก็กลับบ้านไปสิคุณจะมาวุ่นวายอะไรกับฉันนักหนา สองคนนี้ยังทะเลาะกันไม่เลิกอีกหรือไง เวคินยืนเงียบมองน้องชายและน้องสะใภ้ทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรกันอีกนะเจ้าคิม ก็จะอะไรเสียอีกล่ะครับพี่คิง เมียผมเขานัดกับคุณกนกเอาไว้ เราไม่ยอมให้ผมไปด้วย ทำแบบนี้ได้ไง คิมหันพูดด้วยน้ำเสียงเศร้ากึ่งงอนภรรยา ที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของเขาเลย แล้วทำไมไม่ยอมให้เจ้าคิมมันไปด้วยล่ะปาน เวคินก้มลงมาถามน้องสะใภ้ด้วยความสงสัย ปานมีธุระกับกนกนิดหน่อยค่ะ คือมันเป็นเรื่องของผู้หญิง ปานเลยไม่อยากให้คุณคิมไปก็แค่นั้นเอง ปานดาวบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนลง งั้นเดี๋ยวพี่ไปด้วย เวคินตัดสินใจแน่วแน่ ก่อนจะก้มลงมามองน้องสะใภ้ที่ทำท่าจะขัดค้าน ไม่ต้องเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย นี่มันก็ใกล้จะเลิกงานแล้ว ไม่ได้หรอกค่ะ นี่มันยังไม่เลิกงานเลยนะคะ พี่เป็นเจ้าของบริษัทนะ อย่าลืม เอาละไปกันได้แล้วนะ เวคินพูดจบก็ดึงมือทั้งน้องสะใภ้และน้องชายให้เดินไปพร้อมกัน โดยไม่ได้สนใจอาการขัดขืนของน้องสะใภ้เลย ตระการพาเพื่อนรักของน้องสาวตัวแสบเดินดูโน่นนี่ตลอดเวลา บางครั้งเขาก็ลอบมองสำรวจสาวน้อยหน้าหวานตาคมผู้นี้เสมอ พลางคิดในใจว่าหน้าตาก็น่ารัก นิสัยก็ดี ทำไมยังไม่มีแฟน หรือว่าเป็นประเภทหญิงรักหญิงหรือเปล่า มัวแต่คิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง จึงไม่ได้สนใจอาการของคนตัวเล็กข้างๆที่เดินนำหน้าเขาไป เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ต้น ทำไมมองกนกแบบนั้นล่ะ คนตัวเล็กเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย สายตาแบบนี้มันสำรวจ พิจารณาเธอชัดๆ พี่ต้นคะ ตระการเหมือนกับรู้สึกตัว ได้แต่ยิ้มเก้อๆ เอามือยกขึ้นมาลูบท้ายทอยตัวเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่สาวน้อยตรงหน้าคิดยังไง เมื่อเห็นว่าเขาแอบสำรวจพิจารณาตัวเธออยู่ แล้วยังสายตารู้ทันของสาวเจ้าอีก เมื่อกี้กนกว่าอะไรนะครับ พี่ไม่ทันฟัง กนกถามว่าพี่เดินมองและจ้องกนกนานแล้วนะ มีอะไรหรือเปล่า เสียงหวานใสถามขึ้นอีกครั้ง ด้วยความสงสัย ตระการสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด สาวเท้าเดินตรงมาหยุดหน้าหญิงสาว ก่อนจะถามคำถามที่เขาสงสัย พี่ก็แค่แปลกใจก็เท่านั้นเอง พี่ว่ากนกก็สวยน่ารัก ทำไมยังไม่มีแฟนเหมือนคนอื่นเขา ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สงสัยพระเจ้ายังไม่ส่งเนื้อคู่มาให้กนกมั้งคะ กนกจันตอบพี่ชายเพื่อนรักไป พร้อมกับหันหน้าเดินตรงไปยังร้านเพชร ที่เธอกับชายหนุ่มตั้งใจที่จะมาเลือกแหวนแต่งงาน แล้วนี่ทำไมพี่ต้นไม่ชวนพี่สอนมาเลือกแหวนแต่งงานเองล่ะคะ พี่อยากเซอร์ไพรส์สอนเขาน่ะ วันก่อนเขางอนพี่นิดหน่อย ชายหนุ่มบอกพร้อมกับรีบสาวเท้าให้ทันหญิงสาว เยมินก็ไม่ว่างคงวุ่นๆกับน้องรินนั่นแหละ กนกว่าเรารีบเข้าไปเลือกแหวนกันดีกว่าค่ะวันนี้กนกมีนัดกับไอ้ปานนิดหน่อย ปานเหรอค่ะ แล้วปานเลิกงานกี่โมง เรามาพนันกันไหมกนก พี่ว่าเดี๋ยวนายคิมหันก็ต้องขอตามมาด้วยอย่างแน่นอน กนกว่าไม่หรอกค่ะอะไรจะขนาดนั้นตามเป็นเงาตามตัวแบบนี้กันเลยเหรอแบบนี้ก็กระดิกไปไหนไม่ได้นะสิคะน่าเบื่อแย่ หวังว่ากนกคงไม่เจอผู้ชายแบบคุณล้อมกับคุณคิมนะคะพี่ต้น ตระการเห็นอาการอย่างนั้นถึงกับหัวเราะออกมาด้วยความขบขันปนเอ็นดูในความขี้เล่นของสาวน้อยผู้นี้ ก่อนจะชวนหญิงสาวเดินเข้าไปยังร้านเพชร กนกช่วยพี่เลือกหน่อยสิว่าวงไหนสวยบ้างแล้วเหมาะกับสอนเขากนกหนาละเอียดอ่อนกว่าพี่เยอะ ชายหนุ่มบอกเหตุผลที่เขาเองก็ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าถามถึงความอ่อนหวานและละเอียดอ่อนแล้วเขาคิดว่าสาวน้อยผู้นี้มีมากทีเดียว เพียงแต่ไม่ค่อยแสดงออกมาให้ใครได้เห็นก็เท่านั้น กนกเลือกแล้วพี่สอนจะชอบหรือคะหญิงสาวเอียงคอไปถามคนนั่งข้างๆด้วยความกังวล ถ้ากนกเลือกแล้วพี่สอนไม่ชอบพี่ต้นจะมาว่ากนกทีหลังไม่ได้นะคะเธอบอกอย่างหยอกล้อแล้วหันมาสนใจแหวนเพชรที่ตอนนี้ตั้งอยู่ตรงหน้าเธอเต็มไปหมด พี่เชื่อว่าน้องสาวพี่เลือกได้ถูกใจแฟนพี่แน่นอนครับตระการมั่นใจเต็มที่ว่าสาวน้อยผู้นี้จะเลือกแหวนที่ถูกใจคนรักเขาได้อย่างแน่นอน ตระการชะโงกหน้าเข้ามาใกล้เพื่อดูว่าหญิงสาวตัดสินใจเลือกแหวนวงไหนให้เขา ยิ่งมองใกล้ก็ยิ่งน่ารักพลางนึกในใจ ว่าผู้ชายคนไหนกันนะที่จะพิชิตใจสาวน้อยหน้าหวานตาคมผู้นี้ได้ วงนี้เป็นไงคะพี่ต้นกนกว่ามันดูน่ารักดีแล้วก็เหมาะกับสาวหวานแบบพี่สอนด้วย อุ๊ยวงนี้ก็สวย แล้วเอื้อมมือขึ้นไปหยิบแหวนขึ้นมาอีกวงพลางสำรวจรายละเอียดของแหวนอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ก่อนจะยื่นแหวนทั้งสองให้ชายหนุ่ม เป็นไงคะพี่ต้นวงนี้ก็สวยนะกนกว่าสองวงนี้แหละเหมาะกับพี่สอน จริงๆแล้วพี่สอนน่าจะมาเลือกเองนะ ถ้ากนกเลือกไปแล้วพี่สอนไม่ชอบ พี่ต้นคงโดนพี่สอนงอนแน่ๆเลยค่ะ พนักงานสาวยืนมองดูทั้งสองหยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาแล้วก็ต้องอมยิ้ม ผู้ชายก็หล่อดูดีผู้หญิงก็สวยน่ารักเหมาะสมกันดี งั้นพี่เลือกวงนี้ละกันมีหัวใจสองดวง ตระการยิ้มกว้างบอกกับพนักงานก่อนจะก้มลงมามองสาวน้อยข้างกายอีกครั้ง กนกชอบวงไหนเดี๋ยวพี่ซื้อให้ถือเป็นของขวัญขอบคุณที่ช่วยพี่เลือกแหวนแต่งงาน ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องแค่นี้เอง เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะแหวนพนักงานบอกด้วยรอยยิ้ม คู่มั่นคุณน่ารักดีนะคะ ไม่ใช่หรอกค่ะกนกจันทร์ตอบกลับพนักงานสาวอย่างสุภาพก่อนจะหันไปบ่นกับพี่ชายของเพื่อนรัก เห็นไหมพี่ต้นเขาเข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว คนถูกล้อบ่นพึมพำแต่ไม่จริงจังนักโดยที่ทั้งสองไม่ได้สนใจเลยว่าตอนนี้ มีใครยืนอยู่หน้าร้านจ้องมองพวกเขาทั้งสองด้วยความโกรธ พี่หิวแล้วเราไปทานข้าวกันเถอะสาวน้อย ตระการพูดหยอกล้ออย่างอารมณ์ดีก่อนจะหันมาสบตาคมเข้มของใครบางคน ที่ตอนนี้ส่งสายตามาให้เขาเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ ถ้าจะพูดอีกทีเหมือนจะเผาเขาให้ไหม้เป็นจุนเลยต่างหาก มาทำอะไรแถวนี้หรือครับคุณเวคิน ตระการถามขึ้นด้วยรอยยิ้มโดยไม่ได้สนใจอาการเกรี้ยวกราดของชายหนุ่มตรงหน้านี้เลยแต่คนที่สะดุ้งกลับเป็นสาวน้อยหน้าหวานตาคมที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาต่างหาก ตาแก่บ้าโผล่มาได้ไง เสียงหวานพูดขึ้นไม่เบานักก่อนจะทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้เหมือนกับว่าไม่มีคนที่เธอเกลียดอยู่ตรงนี้ ตระการได้ยินแบบนั้นถึงกับงงเมื่อเห็นอาการของหญิงสาวแล้วยังอาการของพี่ชายน้องเขยเขาอีกสายตาที่ชายหนุ่มจ้องมองเขาแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ หรือว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน คำถามที่ผุดขึ้นมาภายในใจเขายิ่งเห็นอาการของชายหนุ่มตรงหน้านี้อีกบอกได้คำเดียวเลยว่าสองคนนี้กำลังงอนกันอยู่แน่นอน ทำไมไปเรียกคุณเวคินเขาแบบนั้นล่ะกนกพี่ว่าคุณเวคินยังไม่แก่สักหน่อยจริงไหมครับคุณเวคิน ตระการพยายามพูดเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ดูเหมือนว่ายิ่งเขาพยายามพูดมากเท่าไหร่ อาการของชายหนุ่มผู้นี้ก็ยิ่งจะเพิ่มความโกรธและเกรี้ยวกราดขึ้นเรื่อยๆ กนกเขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละครับคุณตระการผมไม่ถือสาเขาหรอก เวคินส่งยิ้มเหี้ยมไปให้สาวน้อยตรงหน้าที่ตอนนี้พยายามยืนหลบอยู่หลังพี่ชายของน้องสะใภ้คนรองของเขา พอดีผมพากนกเข้ามาซื้อแหวนนะครับยังไม่ทันที่ตระการจะได้พูดอะไรต่อเมื่อหมัดของชายหนุ่มอัดเข้าใบหน้าเขาอย่างจัง ตระการถึงกับตกใจเซไปนิดหน่อย คุณต่อยผมทำไม ชายหนุ่มถามขึ้นอย่างตกใจและไม่พอใจที่ตัวเองโดนอีกฝ่ายต่อยเอาแบบนี้ กนกจันถึงกับกรีดด้วยความตกใจเมื่อเห็นพี่ชายของเพื่อนรักโดนตาแก่โรคจิตไม่มีหัวคิดทำร้ายเอาเดินเข้ามาพยุงพร้อมกับเดินเข้าไปขวางด้วยความโกรธ ตระการยังยืนลูบใบหน้างงๆกับเหตุการณ์อยู่ถ้าเขาเดาไม่ผิดชายหนุ่มผู้นี้กำลังหึงสาวน้อยหน้าหวานผู้นี้อย่างแน่นอน เป็นบ้าอะไรของคุณอยู่ดีๆไปชกพี่ต้นเขาทำไม กนกจันถามขึ้นด้วยความไม่พอใจ เกือบเดือนที่เธอพยายามหลบผู้ชายคนนี้ใช่ว่าเธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คอยติดตามและให้ลูกน้องไปเฝ้าเธอถึงคอนโด แต่ไม่คิดว่าจะบ้าระห่ำถึงขนาดทำร้ายผู้ชายที่เธอรักและนับถือเหมือนพี่ชายแบบนี้ หายไปไหนมาถ้าอยากแต่งงานทำไมไม่บอกฉันเสียงห้าวถามขึ้นอย่างระงับอารมณ์โกรธยิ่งรู้ว่าสาวน้อยหน้าหวานผู้นี้กำลังจะแต่งงานเขาก็ยิ่งทนไม่ได้ ว่าไงฉันถามทำไมไม่ตอบ กนกจันทร์ยืนงงกับคำถามหันกลับไปมองพี่ชายเพื่อนรักสลับกับตัวปัญหาตรงหน้า เริ่มเข้าใจคำถามแล้วว่าคืออะไร เงยหน้าสบตาดวงตาเข้มด้วยความโกรธและไม่พอใจ แล้วทำไมฉันต้องตอบคุณคุณเป็นอะไรกับฉันไม่ทราบ เสียงหวานใสที่ตอนนี้กลับเสียงเขียวขึ้นด้วยความไม่พอใจเมื่อโดนก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวแบบนี้ เธอไม่สนใจที่จะตอบชายหนุ่มที่ตีหน้ายักษ์อยู่ในขณะนี้กลับหันไปยิ้มหวานให้พี่ชายของเพื่อนรัก เราไปกันเถอะค่ะพี่ต้นอย่าไปสนใจหมาบ้าแถวนี้ดีกว่ากนกหิวแล้ว อาการดังกล่าวยิ่งทำให้เวคินถึงกับกำหมัดแน่นด้วยความโกรธสบตามองชายหนุ่มที่หญิงสาวเข้าไปประคองด้วยความโกรธและหึงหวง ไม่เคยมีเลยสักครั้งที่เขาถูกหักหน้าแบบนี้ พอคิดจะตัดสินใจแต่งงานสักทีก็ดันมาหลงรักคนที่มีเจ้าของแบบนี้เขาจะทำใจได้ยังไง ตระการสบตาคมกล้าของเวคินเขาก็รู้แล้วว่าระหว่างสาวน้อยผู้นี้กับชายหนุ่มผู้นี้มีปัญหาอะไรกัน แบบนี้เขาต้องเคลียร์ให้ชายหนุ่มเข้าใจดีกว่าดูจากสภาพแล้วมีหวังเขาไม่ได้ออกไปจากร้านเพชรนี่แน่นอน ยิ่งสายตาที่มองสบตากับเขาแล้วใครเห็นก็ต้องกลัวหวาดเสียวกันทั้งนั้น แต่นั่นมันคนอื่นไม่ใช่เขา ผมว่าคุณเวคินคงเข้าใจผมผิดแล้วล่ะครับผมแค่ชวนกนกมาช่วยเลือกแหวนไปง้อแฟนผมก็เท่านั้นเอง กนกกับคุณไม่ได้แต่งงานกันหรือครับ เวคินถามขึ้นอย่างงงๆก่อนจะก้มลงมาสบตาหญิงสาวอย่างขอคำตอบแต่ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่ได้สนใจเขาเลยกลับส่งยิ้มเยาะมาให้เขาอีกแล้วพึมพำออกมาอย่างงงๆนี่มันอะไรกัน กนกจันเงยหน้าขึ้นมาสบตาจ้องมองอย่างหมั่นไส้ก่อนจะถามขึ้นอย่างโกรธๆแล้วใครบอกคุณล่ะว่าฉันจะแต่งงานเสียงหวานถามขึ้นอย่างหงุดหงิด พลางคิดไปถึงเพื่อนรักที่โทรหาเธอเมื่อช่วงบ่าย ฝีมือแกใช่ไหมไอ้ปานอย่าให้ฉันเจอนะแกจะด่าให้หูชาไปเลย ชายหนุ่มถึงกับส่งยิ้มเกื้อให้ชายหนุ่มที่เขาแจกหมัดไปเมื่อกี้ยังขอโทษ ก็คนมันหึงนี่นาพอได้ยินว่าสาวน้อยที่เขาเกิดหลงรักจะแต่งงานอารมณ์หึงและโกรธก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ผมขอโทษนะครับคุณตระการนึกว่าคุณจะแต่งงานกับกนก เวคินเอ่ยขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เมื่อรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดอย่างมหันต์ที่ต่ออีกฝ่ายไป ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็ผิดเหมือนกันที่ไม่รู้ว่ากนกเขามีแฟนขี้หึงแบบนี้ตระการบอกด้วยรอยยิ้มและพลางนึกโทษตัวเองที่ไม่รู้ว่าสาวน้อยผู้นี้มีเจ้าของแล้วแถมยังขี้หึงอีกก้มลงมามองสาวน้อยข้างกายด้วยความสงสัย เรามีแฟนแล้วทำไมไม่บอกพี่ ถ้าพี่รู้ว่าแฟนเราขี้หึงแบบนี้ พี่ไม่ชวนเรามาช่วยเลือกแหวนแต่งงานหรอก จะบ้าเหรอพี่ต้น แต่แกนี่ไม่ได้เป็นแฟนกับกนกเสียหน่อย ที่กนกบอกพี่ต้นว่ายังไม่มีแฟนก็คือยังไม่มี คนตัวเล็กบอกด้วยความไม่พอใจ ผู้ชายนี่มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมด เธอพูดจนปากจะถึงหูแล้ว ก็ยังไม่ยอมเข้าใจ ยิ้มทำบ้าอะไรของคุณ เปล่า ฉันไม่ได้ยิ้มอะไรเสียหน่อย ตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ เวคินเงยหน้าขึ้นมาสบตากับตราการ ถ้าคุณตราการเสร็จธุระกับกนกแล้ว ผมขอตัวกนกเขาเลยได้ไหมครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับเขาหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นตราการก็ชูถุงที่ใส่แหวนให้เขาดู ต่อไปเรียกผมว่าต้นเฉยๆก็ได้นะครับคุณเวคิน อีกอย่างเราก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว ครับ งั้นคุณต้นก็เรียกผมว่าคิงก็ได้ครับ ไม่ต้องเรียกชื่อผมเป็นทางการแบบนั้นก็ได้ เวคินบอกอย่างสนิทสนมกว่าเมื่อหลายชั่วโมงก่อน พอรู้ว่าหญิงสาวที่จะแต่งงานไม่ใช่สาวน้อยที่เขาพยายามสืบเสาะตามหาอยู่เกือบ2 อาทิตย์ อาการโกรธก็หายไปทันที งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณคิง พี่ไปนะกนก พี่ต้นจะมาทิ้งกันแบบนี้ได้ไง กนกมากับพี่ กนกก็กลับกับพี่ต้นสิ พี่ต้นจะมาทิ้งกนกแบบนี้ไม่ได้นะ ใบหน้าหวานถึงกับอึ้งไปเลยเมื่อโดนทิ้งแบบนี้ เสียงเขียวตะโกนบอกตระการอย่างโกรธเรื่องอะไรจะมาทิ้งเธอไว้กับตาแก่โรคจิตนี่ ก็เราเจอแฟนเราแล้วนี่นา งั้นให้แฟนเราไปส่งสิ เดี๋ยวพี่จะได้ขับรถตรงไปหาสอนเลย จะได้ไม่เสียเวลา ตระการอธิบายอย่างรวดเร็ว พี่ว่าถ้าจะให้ดี เราแต่งงานก็ดีนะกนก เยมินกับเยปานก็แต่งไปแล้ว อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว จริงไหมครับคุณคิง ชายหนุ่มทิ้งระเบิดเอาไว้ก่อนจะเดินจากไปด้วยรอยยิ้ม โดยไม่ได้สนใจอาการของสาวน้อยหน้าหวาน ว่าตอนนี้กำลังระงับอารมณ์โกรธอย่างสุดความสามารถ ที่โดนพี่ชายของเพื่อนรักทิ้งเธอเอาไว้กับผู้ชายที่เธอพยายามหลบมาตลอด คุณปล่อยปานสักทีได้ไหมคุณคิม ปานดาวถึงกับรำคาญกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง มือพยายามแกะมือหนาใหญ่ออก แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล คิมหันยืนมองจนกระทั่งพี่ชายของพี่สะใภ้เดินจากเขาไป เมื่อกี้เขาก็ตกใจเหมือนกันที่อยู่ๆพี่ชายก็ทำร้ายพี่ชายของพี่สะใภ้แบบนี้มันทั้งรักและหลงแม่สาวน้อยหน้าหวานตาคมอย่างกนกจันแล้วอย่างแน่นอน ผมว่าเราไปดูหนังกันดีกว่านะปาน ผมไม่ได้เข้าโรงหนังมานานแล้ว ปล่อยให้พี่คิงคุยกับคุณกนกเองไม่ดีกว่าหรอ ถ้าคุณเดินเข้าไป มีหวังคุณกนกต้องเข้าใจว่าคุณวางแผนกับพี่คิงอย่างแน่นอน เชื่อผมเราอย่าเข้าไปเลยดีกว่านะ แต่ฉันเป็นห่วงไอ้กนกมันนี่ เกิดพี่คิงทำอะไรเพื่อนฉันขึ้นมาแล้วทำไง ยังเถียงไม่ลดละ ใจก็กลัวว่าเพื่อนรักจะโดนชายหนุ่มฉุดขึ้นมาแล้วเธอจะทำอย่างไร ผมว่าคุณเป็นห่วงตัวคุณเองดีกว่า ถ้าคุณกนกรู้ว่าเป็นคุณที่บอกพี่คิงว่าเธออยู่ที่นี่ มีหวังคุณโดนคุณกนกเชือดแน่ๆ ปานดาวถึงกับพูดไม่ออกก่อนจะพยักหน้ากับคนเป็นสามี ไปเถอะผมไม่ได้เข้าไปดูหนังนานแล้วนะ คุณเป็นผู้หญิงคนแรก แล้วก็คนสุดท้ายที่ผมจะชวนไปดูหนัง สัญญานะว่าต่อจากนี้ผมจะรักคุณให้มากๆ และขอบคุณที่คุณรักผม และผมก็รักคุณ พูดบ้าอะไรของคุณ เสียงหวานพูดขึ้นอย่างอายๆ ก่อนจะยกมือเรียวขึ้นมาทุบหลังสามีเบาๆ ก่อนจะโดนสามีดึงมือกลับไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังโรงหนังชั้นบนสุดของห้าง จบตอนที่ 9